เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
เมียหลวงกราบเท้าเมียน้อยขอผัวคืนให้ฉันเถอะนะทวงคืนได้สามรอบแต่มาแพ้รอบที่สี่ พี่อ้อยใจและพี่ปอดงานแสนหนักคนป่วยไข้เต็มตำหนักทั้งซ้ายขวา นอนร้องไห้เสียงระงมจมน้ำตา กลอนตอนนี้เคสหนักหนาตาช้ำบวมคบแล้วแต่งอยู่กันมาสิบเก้าฝนนอกใจเมียเมียก็ทนหัวโดนสวมสวมเขาควายสามสี่รอบสิริรวมแทงน้ำตาเหมือนน้ำยวมท่วมหัวใจถึงกับกราบตีนเมียน้อยให้ปล่อยผัว ดึงผัวรักไว้กับตัวใจสลาย รักไม่ปล่อยต้องครอบครองเคียงข้างกายโซ่เส้นนี้หนักและใหญ่ใส่คล้องคอรักพันผัวผัวโดนแชร์ให้เมียน้อยสองวันนะไปใช้สอยเมียน้อยขอสัปปะดาสัปปะโดนแบ่งกระดอแม่เมียน้อยแสนที่ชอบกูท้อใจ ไหนจะรบกับเมียน้อยก็เหนื่อยแล้วแม่ของน้อยนั่งตาแป๋วมาช่วยไถ ผัวก็เหี้ยแดกไปเรื่อยเมื่อไหร่ตายปีนต้นงิ้วซะไอ้ควายผัวเฮงซวยกูนั่งฟังกูเหนื่อยแทนเมียหลวงจ๋าตาแดงก่ำดูอ่อนล้าผิวขาวสวย ลูกสิบเจ็ดเป็นลูกชายก็ต้องซวยแม่ไม่ยอมพ่อห่วยห่วยไม่ปล่อยวางเขาไม่รักเราแพ้แล้วแต่ไม่แพ้ หากยอมน้อยโดนรังแกต้องขัดขวางกูไม่ยอมปล่อยผัวกูให้อีกนางกายยึดติดแม้อีกร่างเขาไร้ใจ ผัวแม่งร่านผ่านนารีมากี่โหนกหนึ่งตัวเหี้ยหนึ่งกระโปกดีตรงไหน หากตัดจู่แม่งหมดฤทธิ์เสียชาติชายผัวมีน้อยก็เปลี่ยนใหม่รู้จักพอ พอได้แล้วการร้องไห้ให้หักดิบไม่ตายหรอกไม่สิ้นชีพหมั่นพบหมอคิดเสียว่าผัวตายหาไม่ต้องรออย่าแม่งเลยแล้วไปต่อป้ายต่อไป เรื่องคนอื่นแนะนำได้อย่างฉลาดพอเรื่องตนหลายคนพลาดแปลกดีไหม ส่วนตัวกูประสบการณ์ความเป็นควายก็เคยเป็นเขาโคตรใหญ่ใส่หลายปีแต่พอเลิกเลิกทันทีไม่หวนกลับร้องไห้บ่อยจนเจ็บตับเกือบเป็นผีผ่านมาได้ค้นหาใหม่คนดีๆเก็บความรักอันลับลี้เป็นแผลเป็นแต่เคสนี้แปลกที่แม่ของเมียน้อยร่วมวางแผนมาช่วยสอยร่วมรู้เห็นโอ้ยอีแก่อีแม่มดสร้างกรรมเวรแม่มันชั่วลูกก็เป็นเหมือนแม่มันเลวทั้งโคตรสมควรโกรธสมควรเกลียดไม่ผัวร่านตัวเสนียดตัวหน้าด้านแม้ลูกชายยังรังเกียจพ่อใจมารรักคนชั่วไม่ปล่อยผ่านเจ็บต่อไป ส่วนอีตูบก็หน้าด้านยิ่งกว่าผัว ปล้นอำนาจชั่วแสนชั่วชาติฉิบหาย เลือกตั้งซ่อมพรรคแมงสาบก็สะใจ ยังคุมเสียงคนภาคใต้ใต้อุ้งตีน ยามหาเสียงเขาไม่อ้างชื่อไอ้ตูบ หากอ้างอิงจะโดนทุบตีด้วยหิน เทามนัสบินมาใต้นั่งเครื่องบิน นายกน้อยเตรียมเข้าวินยุคต่อไป ส่วนจุ๊บจิ๊บเมียนางงามน้ำตาตก ผัวหล่อมากไม่โกหกจิ๊บหน้าใส ยามหาเสียงเท่มากเลยจิ๊บดีใจ รักพี่แป้งผู้เฉิดฉายออสเตรเลีย เอาตายหาเผลอนอกเรื่องอีกแล้วหนอ หากสามีมันไม่พอตัดแม่งเสีย หรือเลี้ยงหมาสุนัขน้อยเอาไว้เคลียร์ หากผัวเมาไม่สนเมียจะเสียใจ อำมะลิงพี่จิตดีและคณะ เสนอข่าวอะไรว่าหมาตาใส กัดผัวเจ๊ชื่อบำเพ็ญงับอย่างไว จนปากขาดตามร่างกายก็เคี้ยวจม เจ๊บำเพ็ญรักไอ้ตูบแซ่สาบุตร ตูบคือหมารักเหมือนบุตรนะครับผม ส่วนลูกขายชื่อบุญทรงหน้าคมคม บอกว่าตูบคนชื่นชมทั้งตระกูล ส่วนคนเจ็บเป็นผัวใหม่ของเด็ดแม่ อาจไปแหย่หรือไปตีตูบเสียศูนย์ หรือว่าอาจไปมีกิ๊กกลิ่นละมุน หมาผิดกลิ่นเกิดกระตุ้นฉุนขึ้นมา ว่ามึงเป็นผัวใหม่แม่ เลี้ยงไม่ซื่อ ตูบไม่พูดไม่มีมือเพราะเป็นหมา ตูบรักแม่ไม่เคยกัดป้อนข้าวปลา ส่วนผัวใหม่ตูบตรวจตรากัดแม่งเลย รังสิมันนักข่าวสาวนั่งอ่านข่าว ส่วนตัวกูกูนั่งเฝ้าอะไรเหวย รังสิมันอ่านชื่อหมาใช่กระเทย ท่านผู้ฟังก็เยาะเย้ยตู่คือใคร หมาชื่อตู่ไม่ได้ชื่อว่าหมาตู่ หูหน้าหูช่างไปตู่หูแบบไหน รังสิมันย้ำอีกทีโปรดเข้าใจ หมาชื่อตูบนะคนไทยเชื่อจิตดี เกิดแผนผังของครอบครัวฮาสุดๆ สองพี่น้องหนึ่งมนุษย์สูงเท่าหมี หนึ่งสี่ขาคือตูบสักผู้ปากดี กัดผัวใหม่จนต้องหนีไปโรงพยาบาล การลำดับความสำคัญนั้นเรื่องใหญ่ หมามาก่อนผัวเอาไว้ตรงหลังบ้าน ส่วนอาเจที่แบ่งผัวเมียน้อยทาน จัดลำดับเอาลูกหลานมาขึ้นนำ พี่อ้อยใจก็สอนสั่งว่านั่งก่อน หยุดร้องไห้อรชรพี่ปอดถาม ลูกหรือผัวที่รักกว่าแม่คนงาม ไปหามาคนงามงามมาดามใจ ให้ความรักไปที่หมาที่ซื่อสัตย์ ทุ่มเทใจไปวีพัฒน์สร้างนิสัย อย่าจมปลักกับตัวเหี้ยผัวจันไร ปล่อยแม่งไปเจ็บปวดใจหายทันที หมาเร่ร่อนหอนเห่าดังไปนั่งคิด หากรับเลี้ยงต่อชีวิตน่าสมศรี หากที่บ้านมีที่ทางเหมาะสมดี อุปการะหมาดีๆมาเยียวยา เอาเวลาไปดูหมาเลิกดูผัว หากรักแมวเลี้ยงอีกตัวนะคุณขา ได้บำบัดหยุดสูญเสียหยาดน้ำตา กูแนะนำเรื่องหมามาแทนสามี ว่าแต่ตูบมึงแน่มากไอ้หมาน้อย สัญชาตญาณจับความถ่อยผัวปากผี กินแต่เหล้าเมาแล้วแรดก็เจอดี กัดปากขาดหลังจากนี้ไม่กล้าเมา จบตอน เมียหลวงกราบเท้าเมียน้อยขอผัวคืนให้ฉันเถอะนะทวงคืนได้สามรอบแต่มาแพ้รอบที่สี่
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี